อ่ะมาครับมารีวิวห่อหมก ห่อหมกใครนะครับ
ห่อหมกรสมือแม่ครับ
ห่อหมกรสมือแม่นะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ได้มาเยอะมากนะครับ จะไม่รีวิวซะก็เกรงใจนะต้อง
อ๋อรสชาติอะไร
ห่อหมกรสมือแม่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซื้อมา
เกาะสมุยด้วยครับ
อยู่เกาะสาขาเกาะสมุย โอเค มาแซะกันเลยดีกว่าครับ แซะ
กินกินหมดแล้ว ขออนุญาตกินให้หมดครับ
นี่ครับ หลังจากปลดเปลื้อง เข็มออกมาแล้วเขาเรียกหมุดเนาะเข็มกลัด
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรเนี่ยแล้วมันมีบอกไหมครับว่าอันไหนเป็นอะไรเวลา
อันนี้น่าจะเป็นไข่ปลานะครับ
ส่วนนี้น่าจะเป็นซีฟู้ดนะครับเห็
อ๋อซีฟู้
นปลาหมึกอันนี้เป็นอะไรครับ
ด ไข่ปลานะครับอันนี้ไข่ปลา
ไข่ ไข่ปลาเอ้ยไข่ปลาก็น่ากิน
อ๋อ
น่าชื่นชิมหมดทุกอย่างเลย
ผมขออนุญาตวางได้เลยนะเทได้ไหม
เนี่ย เทแล้ว
เทเลยครับผม
เอาเลยครับงั้นเท
เทดีกว่านะแต่ว่า
เอาละครับ
เออนี่
อ๋ อ
หน้า เฮ้ยอันนี้ไข่เค็ม
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้อะไรไข่เค็ม
โอ้ยอันนี้ อันนี้ก็ทะเลซีฟู้ดเลยนะเนี่ย
ฝั่งโน้นอะไรครับ ซีฟู้ดกับทะเล
ซีฟู้ด
อ๋อ อืม นะมีรสแบบเครื่องแกงแกงไตปลาของชาวใต้ ไม่เป็นรสจืดกะทิเหมือนบ้านเรานะ เป็นรสแกงไตปลาขมิ้นเครื่องใต้ นะดูสีก็รู้ว่าเป็นเครื่องใต้เป็นสีชมพู คือ อืม ไข่ปลา
เดี๋ยวตอนหิว
อร่อย ดี ชิมก่อนโอ้หลายรสเหลือเกิน นั่นแหละครับเดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันต่อ กินก่อน รู้สึก เรา สมาชิกสภาเราจะหิวมาก ออกมาแล้วครับผม อันนี้คือผัดพริกแกงหมู